รู้แบบนี้ต้องกินให้ได้บ่อยๆแล้ว อาหารเช้า 5 อย่าง กินแล้วความจำดี ไม่ลืมง่าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพราะสมองเป็นอวัยวะสำคัญที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา ไม่เว้นแม้แต่ช่วงเวลานอนหลับพักผ่อนเลยทีเดียว ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องดูแลใส่ใจสมองของเราให้ยังคงมีประสิทธิภาพดีอยู่เสมอ เพราะยิ่งถ้าหากมีอายุมากขึ้นเท่าไหร่ การทำงานของสมองก็จะเริ่มเสื่อมถอยลงไปทุกๆวัน โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัย 40 ปีขึ้นไป จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีอาการสมองล้า คิดอะไรก็ช้าไปกว่าเดิมมาก อีกทั้งยังหลงหลงลืมลืม ทุกครั้งหลังจากตื่นนอนก็มักจะรู้สึกว่าสมองไม่โล่ง ดังนั้นเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง ให้ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดิม วันนี้สุดติ่งจึงมี 5 อาหารเช้า ที่อยากแนะนำให้ได้เลือกกินกันบ่อยๆ มาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เป็นอาหารที่ช่วยบำรุงสมองได้เป็นอย่างดี แถมกินแล้วยังช่วยให้อิ่มท้องได้ดีมากๆด้วย เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายเลยล่ะค่ะ งั้นไม่รอช้า ตามไปดูอาหารเช้าทั้ง 5 อย่างที่ว่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ 1. ไข่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะไข่จัดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง นั่นเป็นเพราะว่าไข่จะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์มากมาย รู้หรือไม่คะว่าเพียงแค่กินไข่ให้ได้วันละฟอง ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และห่างไกลจากโรคต่างๆ ได้หลายโรคเลยนะคะ ทั้งช่วยลดระดับความดันโลหิตในเลือดสูงได้ มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยสร้างเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ และยังช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และไข่ก็ไม่ได้มีดีเพียงแค่นี้นะคะ ที่สำคัญไข่ยังจัดว่าเป็นอาหารที่มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองให้แข็งแรง มีส่วนช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าในไข่หนึ่งฟอง จะมีสารอาหารสำคัญอย่างโคลีนที่มากถึง 20% เลยทีเดียว ซึ่งสารโคลีนคือสารอาหารที่สำคัญต่อกล้ามเนื้อ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มสมอง และเซลล์ประสาท ถ้าหากร่างกายได้รับสารโคลีนมากๆ หรือได้รับเป็นประจำทุกวัน ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองให้แข็งแรง ช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์ในสมองในเรื่องความทรงจำ ไข่จึงจัดว่าเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ดีมากๆอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ควรมองข้ามเลยล่ะค่ะ 2. กล้วย กล้วยเป็นผลไม้ใกล้ตัวที่มีให้กินทุกฤดูกาล แถมยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย และเชื่อว่าหลายๆท่านก็จะรู้ถึงสรรพคุณของกล้วยเป็นอย่างดี โดยเฉพาะช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้ และยังช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ด้วย แต่ทว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่อยากให้เลือกกินในตอนเช้าได้จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ที่เร่งรีบ ไม่มีเวลากินอาหารเช้า การกินกล้วยในตอนเช้าจะช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องได้ดีมากๆ อีกทั้งยังช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีเกือบครบถ้วนเลยล่ะค่ะ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้หลายโรค ทั้งช่วยฟื้นฟูร่างกายจากอาการเหนื่อยล้าได้ ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันการเกิดปัญหาต่างๆเกี่ยวกับดวงตาได้ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ช่วยบำรุงเลือด ช่วยชะลอแก่ และที่สำคัญกล้วยจัดว่าเป็นผลไม้ที่ต้านเศร้าได้ด้วย นั่นเป็นเพราะว่ากล้วยจะมีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จะทำหน้าที่ช่วยสร้างเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุข ช่วยให้รู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และช่วยคลายความเครียดได้ กินกล้วยให้ได้บ่อยๆ หรือเป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยป้องกันปัญหาอาการซึมเศร้าได้ พร้อมทั้งช่วยคลายความเครียดและความวิตกกังวล รวมถึงช่วยลดอาการปวดหัวที่มีสาเหตุมาจากอาการไมเกรนได้อีกด้วยล่ะค่ะ 3. ขนมปังโฮลวีต ขนมปังมักจะถูกเลือกให้เป็นอาหารเช้าที่ดีมากๆสำหรับคนที่เร่งรีบใช่ไหมล่ะคะ แต่ทว่าเพื่อให้การกินขนมปังในตอนเช้ามีประโยชน์มากที่สุด แนะนำว่าให้เลือกกินเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าขนมปังโฮลวีตคือธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี แถมยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากมาย ทั้งไฟเบอร์ เกลือแร่ วิตามินต่างๆ รวมถึงสารแอนตี้ออกซิแดนต์ต่างๆ ที่มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคได้ ที่สำคัญกินแล้วช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องได้ดีมากๆ ไม่ต่างจากการกินข้าวในตอนเช้าเลยล่ะค่ะ และสำหรับขนมปังโฮลวีตนี้ ถ้าหากเลือกกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ รวมไปถึงมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และยังช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวน ไม่ควรกินขนมปังโฮลวีตนะคะ เพราะคาร์โบไฮเดรตบางชนิดในข้าวสาลี อาจจะเป็นสาเหตุทำให้อาการกำเริบได้ค่ะ 4. น้ำส้ม อย่างที่ทราบกันดีว่าส้มคือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีคือสารที่จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ดังนั้นเราจึงมักจะได้ยินอยู่เสมอว่า การเลือกกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงให้ได้บ่อยๆ จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ และแน่นอนค่ะ ส้มจึงเป็นผลไม้ที่อยากแนะนำให้เลือกกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน เพราะการกินส้มเพียงแค่วันละผล ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ ทั้งมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ ช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต ช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงผิวพรรณ และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ แล้วรู้หรือไม่คะว่าน้ำส้ม หรือน้ำส้มคั้นสดเป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ควรเลือกดื่มให้ได้ในตอนเช้าจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะการดื่มน้ำส้มในตอนเช้า จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารจากอาหารที่กินเข้าไปในตอนเช้าได้ดีมากยิ่งขึ้น จึงเป็นการช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีได้อย่างครบถ้วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับท่านใดที่เลือกดื่มเป็นน้ำส้มแบบสำเร็จรูป แนะนำว่าไม่ควรดื่มมากกว่า 1 แก้วเล็กๆต่อวันนะคะ เพราะน้ำผลไม้จะมีปริมาณของน้ำตาลสูงมาก และไม่สามารถดื่มเพื่อทดแทนผลไม้สดได้อีกด้วยค่ะ 5. เครื่องดื่มกาแฟ คาเฟอีนคือสารที่ช่วยกระตุ้นและปลุกความตื่นตัวให้กับร่างกายที่อ่อนล้า หรืออ่อนเพลียได้ในระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้นในตอนเช้า ผู้คนส่วนใหญ่จึงมักจะเลือกดื่มกาแฟ แต่เพื่อให้การดื่มกาแฟเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด แนะนำว่าให้เลือกดื่มเป็นกาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ครีมเทียม หรือนม จะดีมากๆเลยนะคะ ทั้งช่วยปลุกความตื่นตัวให้กับร่างกายได้ ช่วยคลายความเครียด ช่วยชะลอแก่ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกาย ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกายได้ ช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน ลดความเสี่ยงโรคเกาต์ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน ช่วยบำรุงตับ และที่สำคัญกาแฟดำยังเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยกระตุ้นความจำได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่ากาแฟจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะทำหน้าที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาท จึงมีส่วนช่วยลดอาการหลงหลงลืมลืมที่เกิดขึ้นตามวัยได้ การดื่มกาแฟดำให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้อีกทางเลยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ